คุณผู้ชมกำลังมองหาโรงแรมในตัวเมืองเชียงรายอยู่ใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวโรงแรมที่เรียกได้ว่าได้ทั้ง2บรรยากาศในเวลาเดียวกันเลยละครับ ทั้งแบบโมเดิร์นและแบบล้านนานำมาประยุกต์ร่วมกัน ครบครันด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย เชิญทุกท่านพบกับ The Space เชียงราย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Big Map Review อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม The Space เชียงราย เป็นโรงแรมสไตล์ฟิวชั่น ระหว่างแบบโมเดิร์นและแบบล้านนาเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องพักที่สะอาด ปลอดภัย และหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเตียงเดี่ยว เตียงคู่ และแบบ Family ที่นี่ก็รองรับทุกรูปแบบครับ ช่วงเช้าก็มีเครื่องดื่ม กาแฟและอาหารเช้าไว้รอรับบริการมีห้องฟิตเนสกันด้วยนะครับ ที่จอดรถก็กว้างขวาง แถมทำเลดีใกล้กับสถานที่สำคัญมากมาย อาทิเช่น หอนาฬิกาเชียงราย ถนนคนเดิน ถนนคนม่วน อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงราย และสถานที่ใกล้เคียงอื่นๆอีกมากมาย นี่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนในวันหยุดยาวอยู่แล้วแล้วก็ โรงแรม The Space ชื่อนี้การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บิ๊กแมพรีวิว